สวัสดีครับ สำหรับ องค์ที่จะมาให้ชมวันนี้ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะฮะ สังเกตได้จากการนั่งนะฮะนั่งขัดสมาธิเพชร และก็ไม่มีเส้นชายจีวร ที่เชื่อมจากศอกซ้าย มาถึงหัวเข่าซ้ายนะฮะจะไม่มี ถ้ามีปุ๊บแสดงว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เส้นสาย พิมพ์ทรงค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ ไม่ว่าเป็นเส้นของ ผ้าอังสะนะฮะที่อยู่ใต้รักแร้ขวา นะครับ ก็เห็นชัดเจนนะครับการนั่งเราก็เห็นรูปร่างของการนั่งขัดสมาธิเพชรชัดเจนนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะเราก็เห็นปูที่งอกขึ้นมาเป็นฝ้าขาว แทบจะทั้งองค์นะครับส่วนที่งอกมาหนาอย่างเช่นซอกรักแร้ นะฮะ ใต้ฐานใต้ตัก พวกนี้ปูนงอกขึ้นมาหนา เลยนะครับ แล้วก็การเซตตัวของเนื้อพระก็ดูได้จากเส้นซุ้ม นะครับ ก็เห็นมีการ เซตตัวอยู่นะฮะ ด้านหลังตามขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะฮะ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทั่วทั้งพื้นแผ่นหลังขององค์พระ นะครับ พระเกศนะฮะ เราสังเกตดูว่าจะมีป้องขึ้นมานิดหนึ่งนะก็ไปจรดซุ้ม นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีความงดงาม นะครับ ปกติพระ พิมพ์เจดีย์จะมีการสร้างน้อย นะฮะ สร้างน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่ ดูด้านข้างนะฮะ ดูขอบก่อน ซึ่งเราต้องมา พิจารณานะครับก็คือพิจารณา ตามรอยปริรอยแยกนะเราต้องดูว่ามีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาไหมนะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะฮะถ้ามีปูนงอกมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามร่องแตกร่องแยกตรงนี้ก็ถือเป็นพระที่มีอายุนะครับ ด้านในองค์พระนะฮะ เราก็เห็น ปูน ขึ้นเป็นฝ้าเต็มไปหมดนะฮะ ในส่วนที่นูนเด่นขององค์พระเราก็เห็น ชัดเจนพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงพระพักตร์นะตรงหน้าอก ตรงท่านั่งตรงตัก ตรงเส้นฐานนะฮะ เห็นชัดเจนนะครับ ขอบอีกด้านนะฮะก็มีรอยปริรอยแยกพอสมควรแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ทับ ขึ้นมาซ่อมค่อนข้างจะหนานะฮะ ด้านในนะองค์พระนูนเด่นเป็นสง่า เป็นพุทธศิลป์ที่งดงามยิ่งนะฮะ ซอกแขนลึกนะฮะ การนั่ง เห็น หน้าแข้งพระบาทชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง น่าจะเป็น ด้านหลังนะฮะ เราจะเห็นจุดขาวๆของผงพุทธคุณนะฮะ นอกนั้นก็เห็นฝ้าสีขาวๆนะฮะ ที่ไม่ใช่เป็นจุดนะฮะของปูนที่งอกขึ้นมา แล้วก็มีร่องรอยสีดำของลักเดิมนะครับ มีรอยแตกนะฮะ มีปูนงอก นะฮะ ขึ้นมาซ่อมเป็นสีขาวๆเป็นเส้นนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นทองคำนะฮะ ปรากฏอยู่ใน เนื้อพระ รอยแตก อันนี้เป็นด้านล่างส่วนมุมนะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงกายภาพนะฮะ ตามขอบตามมุมนะฮะเป็นจุดที่เราต้องหยิบมาพิจารณาดูถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาชัดเจน เราจะเห็นผิวพรรณที่เป็น ตะปุ่มตะป่ำนะครับ ก้อนขาวแบบนี้คือก้อนของผงพุทธคุณนะฮะ เห็นผลึก แคนไซต์งดงามนะครับ ก้อนสีใสๆแบบนี้นะฮะอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นพวก วัตถุมงคลนะหินพระธาตุหินมงคลนะครับ อันนี้เป็นเส้นซุ้มนะฮะ มีจุดดำนะฮะ มีฝ้าขาวของปูนที่งอกขึ้นมา มีจุดสีขาวของผงพุทธคุณ อันนี้ตรงพื้นผิวนะฮะสังเกตว่ามีร่องรอยของลักเดิมนะฮะ นี่เป็นลักนะฮะ สีขาวๆเป็นฝ้าเป็นปื้นอะไรนั่นนี่คือปูนที่งอกขึ้นมานะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะผิวพรรณค่อนข้างจะไม่ราบเรียบ นะฮะ มีสูงมีต่ำนะครับ ซอกแขนนะฮะซอกรักแร้นะฮะด้านล่างปูนงอกขึ้นมาทับหนาตามส่วนที่ลาดเอียงเราก็เห็นร่องรอยของปูนงอกขึ้นมานะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะ จุดพวกนี้เป็นจุดที่เราต้องมาดูนะฮะอันนี้เส้นผ้าอังสะอยู่ตรงนี้นะครับ องค์ไหนที่ พิมพ์ติดชัดเราก็จะเห็นนะฮะ แต่บางองค์กดพิมพ์ไม่ชัดก็ไม่เห็นนะฮะ ฐานสิงห์ ฐานสิงห์ ดินกำแพงจุดดำจุดขาว สีขาวของปูนที่งอกเป็นฝ้าเต็มไปหมด งอกมาเป็นปื้นเลยนะฮะ หัวเข่าขวา เข่าซ้าย เห็นร่องรอยของหน้าแข้งพระบาทชัดเจนนะฮะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ไม่มีเส้นชายจีวรนะฮะที่เชื่อมจากศอกซ้ายมาหัวเข่าซ้ายนะฮะ อันนี้สรุปว่าองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ หน้าอกนะฮะเราก็เห็นเส้นสายชัดเจนนะครับ พระเกศนะไปถึงซุ้ม พักนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นจุดขาวของผงพุทธคุณ รอบๆบริเวณพักเราก็เห็นฝ้าขาวของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ คราวนี้เรามาดูด้วยกล้องขนาดขยายสูงนะฮะ อันนี้ตรงพระพักนะจุดขาวๆของผงพุทธคุณค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เส้นซุ้มนะฮะมีบิดมีเบี้ยวนะมีสูงมีต่ำซึ่งเกิดจากการเซ็ตตัวของเนื้อผ้านะครับ ผิวนะไม่ราบเรียบเลยนะฮะ มาดูอย่างนี้เราเห็นพื้นผิวที่เป็นผิวมะกรูดนะครับ ปูนงอกขึ้นมาเยอะมาก เราเห็นจุดขาวของผงพุทธคุณเยอะนะฮะ ไล่มาตรงหน้าอกนะฮะ เราเจอดินสีแดงนะฮะของดินกำแพง นะครับ เส้นสายของผ้านะฮะผ้าอังสะ สังคติ นะครับ องค์นี้ถือว่ากดพิมพ์ได้ลึกนะฮะ กดพิมพ์ได้ลึกหมายความว่ากดได้เต็มนะฮะกดได้อย่างชัดเจน นะครับ มวลสารนะฮะต้องมีความชื้นความแห้งความหมาดพอเหมาะ นะฮะแล้วก็แม่พิมพ์ก็ตกต้องถูกเช็ด นะฮะทำความสะอาด จึงทำให้การกดพิมพ์ในพระองค์นั้น จะกดพิมพ์ได้สมบูรณ์นะฮะ นี่เส้นฐานที่สองนะฮะ สีเทาของหินมงคลอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ ปูนงอกขึ้นมาหนามาก พิมพ์เจดีย์เป็นพิมพ์ที่ถือว่ามีความงดงามพิมพ์หนึ่งนะฮะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ ในพระสมเด็จนะครับ ทีนี้เราลองซูมมาดูใกล้ๆบ้างนะฮะว่าจะเจออะไรในเนื้อพระ จะเห็นพระนะฮะในเนื้อพระนะฮะจะเห็นจุดสีขาวของ ผงพุทธคุณนะฮะ มีจุดดำจุดแดงก็เริ่มเห็นนะฮะ ก็ต้องซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ถึงจะเห็นนะฮะ ดังนั้นยุคนี้นะฮะกล้องกำลังขยายสูง เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะฮะสำหรับท่านที่ สะสม ศึกษาพระสมเด็จนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันราคา ก็ไม่ค่อยจะแพงนะฮะ ในพวก Lazada ใน Shopee ก็มีให้เลือกมากมายหลายราคานะฮะ ต่อไปนะฮะการศึกษาสะสม เราก็สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้นะฮะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัย คนอื่นนะฮะ ในยุคก่อนสมัยก่อนก็ไม่นานมากมานี้นะฮะ การ จะดูว่าพระแท้ไม่แท้ก็ต้องนำไป แห่นะฮะไปให้คนนั้นคนนี้ดูบางท่านก็ ส่งรูปมาให้ดูรูปก็ไม่ชัด นะฮะ ก็ อาศัยคนอื่นนะเป็นคนตัดสินใจว่าเป็นพระ แท้หรือไม่แท้นะครับ คนที่ วิจารณ์ ก็มีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้างนะฮะ ภาพไม่ชัดก็ตอบไป นะฮะ แท้บ้างไม่แท้บ้างก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำให้พระดีๆเนี่ยเสียหายไปเยอะนะครับ ดังนั้นปัจจุบันนะฮะ ก็ควรจะไปหากล้องกำลังขยายสูง นะฮะมาใช้นะครับ เพื่อ จะได้ มีความมั่นใจ ที่จะตัดสินใจ นะฮะ ความรู้ต่างๆเดี๋ยวนี้ใน YouTube นะฮะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ พระองค์นี้นะฮะก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพดีนะฮะ โดยเฉพาะ ปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ค่อนข้างเยอะมาก ในเนื้อพระเราก็ยังเห็นจุดดำนะตรงนี้นะครับนะครับ จุดสีขาวของผงพุทธคุณเยอะนะครับ จุดแดง สีแบบนี้น่าจะเป็นดินกำแพงที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ คราวนี้เรามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็มีจุดสีขาวของผงพุทธคุณ นะฮะเยอะนะครับ ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ มีร่องรอยของลักเดิม มีฝ้าขาของปูนี่งอกขึ้นมา มวลสารก็พอมองเห็นบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะหาจุด หยดน้ำยาเพื่อถ่ายรูป นะฮะ มุมที่แสงดีที่สุดนะฮะก็คือมุม ขวามือของเรานะฮะ หยดน้ำยาแล้วนะครับก็ ดูว่ามีปฏิกิริยาอะไรบ้างนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นก้อนดีนะฮะ อันนี้เป็นเม็ดทองคำนะฮะที่เราดูจากภาพนิ่งตะกี้สองเม็ดนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถ่ายรูปแล้วก็รีบเช็ด สรุปว่าพระองค์นี้นะฮะก็ถือเป็นพระที่มี ความงดงาม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพดีนะครับ มวลสารก็โอเคนะฮะ โดยเฉพาะผงพุทธคุณ มีเยอะมากนะครับ ในส่วนที่ลึกๆในมวลสารนะฮะเราก็เจอพวกจุดดำจุดแดง ของเกสรดอกไม้ร้อยแปด ของว่านร้อยแปด แล้วก็จุดดำของผงถ่านก็ยังเจอนะครับ เส้นสายพิมพ์ทรงค่อนข้างจะกดได้ลึกนะฮะ ส่วน แต่ละเส้นก็มีความงดงามสมบูรณ์ไม่มีแหว่งไม่มีขาดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่ งดงาม โอเคครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ